ปัจจุบันท่านนักลงทุนคงจะได้ยินคำว่ากอง Trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์หรือ REIT และกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานหรือ Infrastructure Fund กันมาบ้างแล้วนะคะ แต่หลายท่านยังคงสงสัยค่ะว่ากองทุนเหล่านี้ลงทุนในธุรกิจอะไร มีความเสี่ยงอะไรกันบ้าง และที่สำคัญเราจะมีวิธีเลือกลงทุนกันอย่างไร วันนี้เรามีคำตอบมาฝากกันค่ะ REIT เป็นกอง trust ที่ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์หลายประเภท เช่น โรงแรม อาคารสำนักงาน นิคมอุตสาหกรรม และศูนย์การค้า REIT สามารถลงทุนในอสังหาทั้งในไทยและต่างประเทศได้ โดยรายได้หลักนั้นมาจากค่าเช่าอสังหาที่กองนั้นเข้าไปลงทุน ส่วน Infrastructure Fund คือกองทุนรวมที่ลงทุนในกิจการโครงสร้างพื้นฐาน เช่น ระบบขนส่งทางราง ถนน ไฟฟ้า ประปา สนามบิน ระบบโทรคมนาคม เป็นต้น รายได้หลักๆ นั้นมาจากรายรับจากการดำเนินงานในโครงสร้างพื้นฐานนั้นๆเราควรศึกษาก่อนการตัดสินใจลงทุนเป็นอย่างแรกนะคะ ก็คือต้องเข้าใจค่ะว่าธุรกิจนั้นมีปัจจัยอะไรบ้างที่จะมีผลกระทบต่อรายได้ ของกองทุนที่เราจะเข้าไปลงทุน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเลือกที่จะลงทุนใน REIT ที่มีการลงทุนในธุรกิจห้างสรรพสินค้า ปัจจัยที่เราต้องดูก็คือ หนึ่ง ทำเลที่ตั้งนั้นดีหรือไม่ สอง สภาพเศรษฐกิจเป็นอย่างไร สาม ทรัพย์นั้นตั้งอยู่ในประเทศหรือว่านอกประเทศ สี่ เรื่องของพื้นที่เช่านะคะว่ามีมากน้อยขนาดไหน ห้า ผู้เช่าคือใคร หก รูปแบบและอัตราค่าเช่าเป็นอย่างไร หรือหากเป็นกอง Infrastructure Fund ที่ลงทุนในกิจการขนส่งทางราง เราควรดูจาก หนึ่ง จำนวนผู้โดยสารเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ สอง เส้นทางโดยสารทำเลดีหรือไม่ และ สาม อัตราค่าโดยสารปรับเพิ่มได้มากน้อยเพียงใด ทราบอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็สามารถประเมินได้แล้วค่ะว่ากองใดมีสินทรัพย์ที่มีศักยภาพในการเติบโตได้ และมีแนวโน้มการให้ผลตอบแทนที่ดี ท่านสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมของกองทุนได้ที่หนังสือชี้ชวนจาก ดับเบิลยู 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 ดอท เอส อี ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช และ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส อี ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะ วันนี้เรามีอีกหนึ่งข้อควรรู้สำหรับการลงทุนใน REIT และ Infrastructure Fund มาฝากกันค่ะ นั่นก็คือรูปแบบของกองทุนนะคะที่มีอยู่ สอง รูปแบบด้วยกัน ทั้ง Freehold และก็ Leasehold เราจะมาทำความรู้จักกันนะคะว่าทั้งสองรูปแบบนี้มีความแตกต่างกันอย่างไร Freehold หรือการลงทุนแบบมีกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สิน คือกองที่เป็นเจ้าของทรัพย์สิน และสามารถหารายได้แบบไม่มีกำหนดอายุ และหากจะต้องการเลิกกองก็สามารถขายทรัพย์สินนั้นออกมาได้ Leasehold หรือการลงทุนในสิทธิการเช่า คือกองที่ไม่มีกรรมสิทธิ์เป็นเจ้าของทรัพย์สิน แต่จะหารายได้จากการนำทรัพย์สินไปใช้ประโยชน์ตามที่ตกลงกันไว้กับเจ้าของทรัพย์สิน ซึ่งอาจจะเป็น สิบ ปี ยี่สิบ ปี หรือ สามสิบ ปี โดยหลังครบกำหนดอายุสัญญาต้องคืนทรัพย์สินให้กับเจ้าของเดิม ดังนั้นมูลค่าสินทรัพย์ของกองจะทยอยลดลงตามอายุสัญญาที่เหลือ หากกองไม่มีการลงทุนเพิ่มมูลค่า สินทรัพย์ของกองก็จะลดลงเหลือศูนย์ในวันหมดอายุ ฟังแล้วอาจจะดูว่าการลงทุนในรูปแบบของ Freehold นั้นน่าสนใจกว่า เพราะว่าเราเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ ดังนั้นก็สามารถหารายได้ได้อย่างต่อเนื่อง โดยไม่มีเรื่องของอายุสัญญามาเป็นข้อจำกัดนะคะ แต่แท้ที่จริงแล้วทั้งการลงทุนในรูปแบบของ Leasehold และก็ Freehold ศักยภาพในการหารายได้ของทั้งสองรูปแบบนี้ ขึ้นอยู่กับโอกาสการเติบโตของธุรกิจ ความสามารถในการบริหารงานนะคะ รวมไปถึงศักยภาพในการเติบโตของสินทรัพย์ต่างๆ ค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ ไม่ว่าเราจะเลือกลงทุนในรูปแบบไหน โอกาสในการหาผลตอบแทนที่ดีก็ไม่แตกต่างกันค่ะ ท่านนักลงทุนสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากหนังสือชี้ชวนนะคะ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส อี ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ดับเบิลยู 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 ดอท เอส อี ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ผลตอบแทนและความเสี่ยงนะคะ ถือเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญสำหรับการตัดสินใจลงทุนค่ะ เรามาดูกันสิคะว่าการลงทุนใน REIT และ Infrastructure Fund จะให้ผลตอบแทนในรูปแบบใด และมีความเสี่ยงอะไรที่ต้องระวังกันบ้างค่ะ ผลตอบแทนจากการลงทุนนั้นแบ่งได้เป็น สาม รูปแบบค่ะ ได้แก่ หนึ่ง เงินปันผล กองต้องจ่ายเงินปันผลไม่น้อยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิ ซึ่งโดยทั่วไปกองมักจ่ายปันผลสม่ำเสมอกว่าหุ้น อย่างไรก็ตามอัตราผลตอบแทนนั้นจะเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์และปัจจัยที่มากระทบกับธุรกิจ สอง เงินคืนทุน เมื่อกองมีสภาพคล่องส่วนเกิน หรือกำหนดแผนลดทุนไว้ชัดเจน ก็สามารถลดทุนเพื่อจ่ายคืนเงินให้ผู้ถือหน่วยได้ สาม กำไรหรือขาดทุนจากการขายหน่วยลงทุน เมื่อขายหน่วยลงทุน ผู้ถือหน่วยอาจได้กำไรหรือขาดทุนจากการขาย ขึ้นอยู่กับราคาตลาดณขณะนั้น สำหรับเรื่องความเสี่ยงนะคะ การลงทุนใน REIT และ Infrastructure Fund ผู้ลงทุนควรพิจารณาอยู่ สอง เรื่องคือ หนึ่ง ราคาตลาด การเปลี่ยนแปลงของราคาตลาดขึ้นอยู่กับการเติบโตของธุรกิจ ขนาดกอง และความสม่ำเสมอในการขยายการลงทุนในทรัพย์สินที่มีศักยภาพ ซึ่งโดยทั่วไปราคาตลาดของกองนั้นมีความผันผวนต่ำกว่าหุ้นสามัญ เพราะรายได้ของกองค่อนข้างสม่ำเสมอ สอง สภาพคล่อง ส่วนใหญ่มีสภาพคล่องต่ำกว่าหุ้นสามัญ เพราะเป็น Product ที่เน้นลงทุนระยะยาวจากผลตอบแทนที่ดีและสม่ำเสมอ มากกว่าเน้นทำกำไรจากการขายหน่วยลงทุน ผู้ลงทุนสามารถศึกษาข้อมูลผลตอบแทนนะคะ และติดตามการซื้อขายได้ค่ะ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท เอส อี ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ดับเบิลยู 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 ดอท เอส อี ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะ